ในภาคประชาชนเองเนี่ยคนไทยเราก็ต้องบอกว่าสู้ไม่ถอยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะหลายคนพากันไปที่บริเวณชายแดนที่บ้านหนองจานที่จังหวัดสระแก้วนะคะไปให้กำลังใจทหารกันมีการแสดงออกโดยการร้องเพลงเป็นการร้องเพลงขับไล่ชาวกัมพูชาที่มารุกรานไทยค่ะ
กันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย
นี่ค่ะจะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกันเป็นอย่างเนื้อเพลงจริงๆเพราะว่าที่มาเนี่ยคุณผู้ชมคะมาจากคนละที่นะคะก็มีทั้งในพื้นที่ด้วยมาทั้งจากต่างถิ่นด้วยหลั่งไหลเดินทางมารวมตัวกันมาให้กำลังใจทหารแนวหน้าพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมักมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วแล้วทยอยมากันแบบไม่ขาดสายเลยนะคะพร้อมใจกันถือธงชาติไทยโบกสะบัดร้องเพลงรักกันไว้เถิดส่งเสียงชัยโยดังกึกก้องบ่งบอกว่าพื้นที่ตรงนี้คือผืนแผ่นดินไทยค่ะและเท่านั้นไม่พอชาวบ้านในพื้นที่เล่นดนตรีพื้นบ้านด้วยก็ถือว่าเป็นการสร้างความผ่อนคลายร้องเล่นเต้นรำที่ริมถนนสีเพนเพื่อให้กำลังใจทหารแนวหน้ากันนะคะชาวบ้านยังได้รวมพลังสามัคคีส่งเสียงขอคืนพื้นที่จากชาวกัมพูชาตะโกนบอกให้รู้ว่านี่คือแผ่นดินไทยหลายคนพยายามข้ามลวดหนามหีบเพลงเข้าไปเผชิญหน้ากับกัมพูชาด้วยนะแต่ทหารเข้าไปเจรจาอย่าทำแบบนั้นมันอันตรายก็ระงับเหตุกันได้ทันนะคะชาวบ้านบอกว่าเห็นการกระทำของชาวกัมพูชาที่มาโวยวายใส่ทหารไทยให้ทหารไทยเรารื้อลวดหนามแล้วเนี่ย ไม่มันรับไม่ได้จริงๆค่ะหงุดหงิดใจเหลือเกิน เดินทางมาให้กำลังใจทหารถึงที่เลยดีกว่าแล้วก็มากันเป็นวันที่2แล้วแสดงพลังอยู่ภายใต้กรอบการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
วันนี้เป็นวันที่2ที่มาเรามาด้วยใจทุกคนดูคลิปแล้วทนไม่ได้เรามาคือตั้งใจจะมาให้กำลังใจทหารไทยซึ่งได้รับความกดดันจากฝั่งนู้นเพราะว่าเขาไม่มีระเบียบไม่มีอารยะแต่เราคนไทยมีอารยะมีการศึกษาเป็นประเทศที่เจริญแล้วก็ขอให้พี่น้องเราทุกคนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ไม่ฝ่าวงล้อมวงกั้นและอยู่ในตามกรอบของเราตามแบบอารยะของเราเราคนไทยมีการศึกษา เรามาอย่างเต็มที่ เรามาด้วยใจ
<laughs> นะคะ
ครับ
ก็มีทั้งความบันเทิงทั้งการฮึกเหิมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างแต่แน่นอน มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นด้วยค่ะคุณผู้ชมคะดูกันนะความวุ่นวายนี้เกิดขึ้นนิดนึงพอดีว่ามีหนุ่มเสื้อแดงคนนึงนะเขาไปแสดงพลังด้วยแต่ดันไปร้องเพลงชาติไทยแบบผิดเพี้ยนไปอะ แล้วพอถามไปถามมาพูดภาษากัมพูชาได้อีกชาวบ้านก็อ้าว สายลับเปล่าเนี่ย ก็เลยทดสอบอ้าว ถ้าเป็นคนไทยไหนร้องเพลงชาติไทยให้ฟังหน่อยสิฟังกันหน่อยค่ะ
ประเทศไทยรวมและเนื้อเชื่อใจ เป็นประชารัฐ ไทยนี่รักสงบแต่ถึงลบไม่ขาดเอกราช ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยนี่รักสงบ
ตอนแรกน่ะก็ร้องไปยิ้มไป
เออ
ค่ะ
หลังๆเครียดจริงแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วดูคนที่อยู่ข้างๆ
อืม
ค่ะ
ช่วยสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วอะทั้งกระซิบทั้งช่วยร้องคือทุกอย่างแล้วก็ยังร้องผิด
ครับ แต่ก็คือเป็นประชารัฐไทยนี่รักสงบอยู่ดีอะ
คุณแม่
ถ้าหายไปไหนหายไปไหนเยอะเลยนะคะ
คุณพี่ที่ใส่หมวกแก๊ปอยู่ข้างๆสายตาสิ้นหวังมาก
แล้วคือ3รอบก็ยังผิดทั้ง3รอบจนสุดท้ายว่าเอาอะไรมายืนยันตัวตนหน่อยสิเอา
เออ
ดีพกบัตรประชาชนมายืนยันว่าผมเป็นคนไทยจริงๆนี่ใส่เสื้อมาก็เห็นอยู่ผมใส่เสื้อไทยนี่รักสงบเห็นไหมเอาแล้วทำไมร้องผิดล่ะทำไมร้องเพลงชาติไทยไม่ถูกฟังกันหน่อยค่ะ
ครับ
เจตนาคือ
นี่ครับ
อ๋อไทยรักสงบ ไม่ได้แฝงตัวอะไรเป็นคนไทยเป็นคนไทย
มันตื่นเต้นครับ
ยืนยันไม่ใช่สายไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ครับสาบานเลยครับสาบานเลยครับผมคนไทยแท้ครับจริงกูอยากได้แผ่นดินกูคืน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
พูดเก่งแต่ร้องเพลงไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาด้วยแบบอุดมการณ์นะ
อ่า
เออ
ไม่
ดีพกบัตรประชาชนมานะ
คือแกใส่เสื้อไทยนี่รักสงบก็เลยจะร้องท่อนนั้นให้ถึงไวๆไงท่อนอื่นก็ไม่เอาแล้วนะคะจะไปไทยนี่รักสงบอย่างเดียวนะอ่ะแซวๆกันก็ดีแล้วพกบัตรประชาชนไปยืนยันกันนะคะขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะคุณหนึ่งอรรถพลดวงจินดาผู้สื่อข่าวช่อง
เออ เออ
7 HD ของเราลงพื้นที่ก็ไปเจอแบบลวดหนามหีบเพลงเนี่ยนะที่ทหารวางไว้ตลอดแนวชายแดนราว 8 กิโลเมตรชาวบ้านในพื้นที่ก็เตรียมสร้างหลุมหลบภัยเอาไว้ข้างบ้านเลยด้วยเตรียมพร้อมถ้าหากเกิดเหตุยิงปะทะกันอีกค่ะ
ให้เคลียร์ให้มันจบสิ้น ประมาณว่า ก็ประมาณแบบที่ดูในข่าวแหละอยากให้สร้างเขตแดนให้มันถาวรชัดเจน จะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้ ครับมันเป็นปัญหาแบบนี้ทั้งด้านจิตใจของคนแก่ ที่อยู่แต่เขตชายแดนมันมีปัญหาเรื่องการประกอบอาชีพการดำรงชีพของคน แนวชายแดนเลยครับ
เข้าใจมากๆเลยนะคะ คนในพื้นที่เองก็ไม่ได้ทำมาหากินกันแบบปกติสุขมานานแล้วนะคะ ส่งกำลังใจให้อย่างที่บอกคือเราส่งกำลังใจกันตลอดมาทั้งเจ้าหน้าที่
ครับ
และส่งกำลังใจให้ผู้ได้รับผลกระทบทุกๆท่าน โดยเฉพาะคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ